สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มีเมนูมา นำเสนออีกแล้ว <laughs> เมนูแกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดอง เครื่องแกงส้ม กะปิ นี่ปลาขี้เกง ตัวใหญ่ไข่พร้อม หน่อไม้ดองขาวๆ เปรี้ยวๆ แกงหม้อใหญ่เลยวันนี้ <laughs> แกงส้มหน่อไม้ดองปลาขี้เกงจ้าทุกคน ก็ใส่น้ำมะขามเปียก เหมือนเคย อร่อยอร่อยแหละ โอเค เมนู แกงส้มหน่อไม้ดอง ปลาขี้เกง ไข่เต็มพุง โอเค เดี๋ยวไปดูป้าต๋อยแกงกันเลยจ้า อ้าวแกงมาแกงแกง ใส่หมดเลย ละลายเครื่องแกงไปเลย วันนี้แกง กระทะ แกงหม้อใหญ่ แกงกระทะก่อน แกงกระทะจะได้เห็นชัดๆเพื่อนๆ ถ้าแกงหม้อก็ไม่ค่อยเห็นไงเพราะว่า ขาตั้งกล้องป้าต๋อยเนี่ย ชั่วคราวชั่วคราว ฉุน ฉุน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  อืม เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน เดือดแล้ว เราก็จัดการใส่ปลา อืม ปลาเป็นโลเลยเพื่อนๆ ถ้าแต่ปลาเต็มกระทะนะ โอ้โหเฮ ทั้งปลาทั้งหน่อไม้ดอง เต็มกระทะแน่นอน ต้องใส่น้ำไปอีก แกงเลี้ยงคนทั้งกลมเลยมั้งเนี่ย อ้าว ไม่ได้แล้วตอนนี้ แกงส้ม แกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดองกับปลาขี้เกงจ้า แกงส้ม น่ากินไหมเพื่อนๆ